สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเรานะครับหลงเขาแคมป์นะครับโอ้ดูหมอกหนาๆเลยครับท่านผู้ชม ผมก็เอาของลงไปแล้วเนาะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วที่รัก ห้าโมง
สามนาทีห้าโมง
อีกสามนาทีห้าโมงนะครับโอ้โหฝนตกรินรินนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาจากสุรินทร์นะครับผม มาถึงจุดกลางเต็นท์โอ้ไม่ใช่ที่พักของเรานะครับ ห่างจากผาหัวสิงประมาณสามร้อยเมตรนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ ขาวมาก ดูครับ โอ้ แล้วเรามาดูข้างในกันนะครับอันนี้เป็นแคมป์ที่แปดนะทุกคนณหลงเขาแต้มเอ้ยหลงเขาแคมป์นี่ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับทุกคนนี่ชักโครกด้วยอ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนที่พักก็จะเป็นชั้นๆลงไปนะครับตึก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 อันนี้ผมก็เลือกชั้นบนสุดนะครับผมนี่ โดมนะครับพันสี่ถ้าเป็นกระโจมพันสองดีนะเราเลือกโดม กระโจมมันจะติดพื้นไปเลยไปหน่อยนะครับ ก็เปิดประตูเข้ามาอันนี้เป็นรีวิวนะครับถ้ากินเนื้อย่างก็จะตรงนี้ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าค่ำคืนนี้
เสื้อผ้าเธอก็ไม่เก็บดีๆเนาะ
นี่นะครับโอ้โหมาถึงเพราะว่ามันเปียกมากเราเรารีบนะครับมันฟ้าวมันฟ้าว นี่ก็จะเป็นที่นอนนะครับมีขวดน้ำมีกระน้ำร้อน มีพัดลมมีปลั๊กไฟให้นะครับชาร์จไฟได้ มีไฟนะครับท่านผู้ชม เปิด ประตูออกมานะครับ ก็จะเห็นหมอกโดยทันที เปิดม่านนี่แหละไม่จะพูดไม่จะเปิดประตูพูดผิด นี่นะครับ เดี๋ยว ตอนเช้า ถ้าฝนหยุดตกมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ
หยุดแล้วน่ะ
ฝนเริ่มหยุดแล้ว ก็ดีดีดี ขอได้กินเนื้อย่างเพราะว่ามานี่ต้องได้กินเนื้อย่างนะครับ มานี่ต้องได้กินเนื้อย่าง โอ้ดูวิว สูงสุดเลยครับวิวสวยมาก
ถ้าฝนหยุดตก
หลงเขาแคมป์ นะครับ ขึ้นมาเจอเลยสูงสุด แถวผาหัวสิงนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มากับคุณ ภรรยาคนสวยของเรานะครับมานี่โอ้โห ไม่บ่นสักคำ พาขับมอเตอร์ไซค์มาครั้งแรกนะครับโอ้โห นางไม่เปียกเลยมาตรฐานสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่บ่นสักคำแต่ก็หลาย เป็นร้อยคำ
โอเค เดี๋ยวอันนี้ อี พี หนึ่งเดี๋ยว อี พี สองเดี๋ยวพบกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ให้ดูตอนเช้านะครับผม อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับโอเค ทีนี้เขาก็จะมีบริการนะครับ บริการสั่งอาหารได้ สั่งน้ำแข็งได้อันนี้ผมสั่งน้ำแข็งนะน้ำแข็งกำลังมา สั่งน้ำแข็งได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
มีมีมีกับข้าวสั่งไหม
มีครับ
สั่งถึงกี่ทุ่มกับข้าว
สองทุ่มครับ
อ๋อสองทุ่มสั่งไปทางเพจป่ะ
ครับ
โอเค เนื้อย่างย่างข้างในเลยได้ไหม <laughs> มีร่มไหมมีร่มไหมมีร่มไหม
ลม
แบบย่างไว้ย่างกินอะมีไหม ร่มกลางขึ้นเนี่ยมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี มีแต่ตัวเล็กพี่
ไม่มี เนี่ยตัวเล็กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝนฝนสาค่อยว่ากันเนาะเนื้อย่างเนาะโอเคขอบคุณครับผมนี่ครับก็
ก็ภาพดีขึ้นไหม
น้ำแข็งนะครับ อ่า เอาใส่เอาใส่แช่ด้วยค่ะ
ไหนอะไรใช่อะไร
แช่แช่นี้ค่ะ ใส่ไปข้างในเลยค่ะ เอามาวางไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ โอเคนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ